ครับผมสวัสดีครับ ยืนยันการอัดคลิปวันนี้วันที่ หก มิถุนายน หกเจ็ด นะครับ ตอนนี้เวลา สิบเอ็ดโมงสี่สิบ นาทีนะครับ กำลังจะทำคลิปให้ น้องนัทนะครับ เดี๋ยวก็จะแพ็คส่งให้เลยนะครับ คือช่วงนี้ผมกำลัง ติดการเตรียมตัวต้องไปเป็นกรรมการนะครับ ก็ต้อง ดูแลตัวเองนะครับ ต้อง ทำสีผมต้องทำอะไรพวกนี้ครับ เสื้อผ้า มันต้องต้องดูให้มันสมกับที่เขาเชิญเราไปนะครับ จะไปปล่อยตัวแบบเหมือนตอนอยู่บ้านอย่างนี้ไม่ได้ครับ ขออนุญาตก็จะไม่มีเวลาทำคลิปนะครับยังเหลืออีกสองใบนะครับ ท่านที่สนใจ สภาพดีมากเหมือนใบนี้ครับ อันนี้ใบที่หนึ่งก็เป็นรุ่นเดียวกับใบที่กำลังจะทำคลิปเนี่ยครับ ใบที่สองเป็นเวียดนาม ซึ่ง ไม่กล้าพูดว่าเสียงดีกว่า และมีใบคู่มือด้วยนะครับ เดี๋ยวค่อยทำคลิปให้นะครับ อันนี้น้องนายเขาไว้ใจซื้อเลย คือแบรนด์ Fender ไว้ใจได้อยู่แล้วครับ ซื้อได้เลยถ้าสภาพขนาดนี้นะครับ เสียง clean กับเสียง reverb เขาดีที่สุดอยู่แล้วครับ ในราคานี้นะครับ ในตำนานของเขาเอาละครับ เดี๋ยวมาทำคลิปเช็คสภาพก่อนส่งให้ครับ เนี่ยเขาซื้อโดยที่แบบว่าไม่ต้องไม่ต้องมาฟังคลิปเสียงนะครับ มันรู้กันอยู่แล้วว่า Fender เป็นยังไงใช่ไหมฮะ ผมจะเอามือถือวางตรงนี้ ใช้กีตาร์ no name นะครับ ไม่มียี่ห้อนะครับ กีตาร์ไม่มียี่ห้อ ไม่รู้สัญชาติ ไม่รู้อะไรทั้งนั้นครับ ไม่ต้องใช้กีตาร์ดีหรอกครับ แอมป์ดีสักอย่าง อ่า ใช้ไฟ หนึ่งร้อยสิบ นะครับ เสียบหม้อแปลงตรงนี้นะครับ ห้ามลืมเสียบหม้อแปลงเด็ดขาดนะครับ ขั้นแรกจะให้เช็ค ความสมบูรณ์ของแอมป์ที่มันไม่ได้เป็นแอมป์ แอมป์ที่มันไม่ช้ำอ่ะ แอมป์ที่มันเป็นแอมป์สะสมแบบเหมือนกับว่าสภาพเล่นในห้องนอนนะครับ เนี่ยเสียงมันจะเป็นแบบนี้ เงียบสนิท ไม่ต้องเสียบแจ็คนะครับ อย่าเพิ่งเสียบแจ็คนะครับ เปิดขึ้นมาเงียบสนิทยังกับไม่ได้ใช้ครับ ดูนะครับ ผมเปิดแล้วจริงๆ ขนาดเปิด gain จนเกือบสุดแล้วนะครับ ผมจะเปิดให้สุดเลย เปิดสุดเลยยังดังแค่นิดเดียวเอง เป็นไปได้ยังไงครับ ไม่ไม่มีทางนะครับ แอมป์เก่าๆพวกนี้เวลาแค่เปิดนิดเดียวเนี่ยปกติก็ซ่าเลยครับ เอาละครับ ต่อไปก็จะเนี่ยครับ มันเงียบจริงๆนะ เนี่ยโอ้โหเหลือเชื่อเลย เปิด volume สุดแล้วนะครับ volume สุดเลยนะครับ gain สุดเลยยังยังซ่าแค่เนี้ย โอ้โหน่าเชื่อครับ ปกติถ้าเป็น โอ้ไม่อยากให้พูดเลยครับ ต้องทำใจแอมแอมส่วนใหญ่คนก็โอเคอ่ะเขารู้ว่าแอมเก่าๆมันต้องจีสนานอยู่แล้ว มันก็ต้องมีจีทุกใบไม่มากก็น้อยนะครับ แต่ว่าใบนี้มันดันยอดเยี่ยมครับ เอาละครับ ใช้การใช้งานก่อนนะครับ ต่อตรงเข้ากีตาร์เลยก็เอากล้องมือถืออ่ะตรงเนี้ย นะครับ เข้ากีตาร์เอ่อ single coil มันต้องจีอยู่แล้วนะครับ เพราะว่ากีตาร์ single coil แล้วก็ไม่มียี่ห้อด้วยนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตย้ายหูฟังมาไว้ฝั่งนี้จะเล่นกีตาร์ไม่ได้ อ่าเสียบแจ็คก่อนนะครับ นี่นะครับ gain เนี่ยเราก็ใช้ร่วมกับเสียง clean contour ก็เหมือน Marshall นะครับ ปิดหมดมันก็จะอ้วนๆเสียงกลางเยอะ เริ่มเปิดไปมันก็จะ scoop ลงนะครับ เอาละครับ ผมเช็คแล้วนะครับ ใช้งานได้ดีหมดทุกปุ่ม เปิดแค่นี้ก่อนครับ เปิดตามธรรมชาติการเป่าธรรมดาก่อนนะครับ โอเค เอาละครับ ยังไม่ได้ปรับย่าน อี คิว เลยนะครับ ดังลั่น จะเริ่มปรับย่าน อี คิว นะครับ Treble นะครับ Medium กับเบสมันใหญ่มากไม่ต้องปรับ Reverb ยังไม่เปิดนะครับ เปิดอะไรก็ได้ เสียง twang Fender ขอตั้งสาย ครับเปิด reverb แค่นี้เองนะครับ อ่า เดี๋ยวมาเช็คปุ่มปรับกันดีกว่านะเดี๋ยวจะเล่นเพลิน Presence เนี่ยเวลาเปิดมันจะไม่ออกเวอร์นะครับ มันจะออกปลายเสียงแค่นิดเดียวนะครับ ตอนนี้ผมเปิด treble สุดให้ฟังก่อนนะครับ treble ประมาณเจ็ดนะครับ ดังมาก แน่นมาก ไม่เปิด reverb อยู่นะครับ ถ้าเราปิด Presence เนี่ยเสียงมันจะไปเสียงอ้วนๆอย่างนี้ มันจะลงลึกๆ deep ลึกๆ แบบใครอยากเล่นบลูหนาๆ เล่นแบบพวกแนวหนาๆหน่อยนะครับ ก็จะปิด Presence ได้ แต่ถ้าเล่นล็อกแบบว่าปั่นจิกๆ แบบ Paul Gilbert ก็จะเปิด Presence อันนี้ปิดอยู่นะครับ เปิดมันจะได้ยินเสียงแค่นี้ Presence มันสวยมาก คือถ้า Presence บางยี่ห้อเนี่ย ขออนุญาตครับ Presence บางยี่ห้อเขาจะทำมาแตกต่าง character กันไปนะครับ บางอันก็คือปรับมาแล้วก็แหลมแข็งไปเลยนะครับ จ้าไปตั้งแต่เบอร์สี่เบอร์ห้าเลย อันนี้จะให้ผลน้อยครับ ถ้าเราปรับหมดเนี่ย มันจะเสียงความ deep ของตัว treble จะลดลง แล้วก็ปลายเสียงจะจิกเป็นข้าวโพดเลยครับ เสียงป๊อปคอร์นแตกครับ นะเวลาเราเล่นแบบว่าพวกพวก funky อ่ะเสียงมันกระเด้งมากครับ ท้องมาก ขนาดกีตาร์ Fender ทรง Fender ไม่มียี่ห้อนะ <laughs> ทรง Strat นะครับใครอยากปรับตามก็ตอนนี้ก็ preset Presence สิบนะครับ Treble เจ็ดนะครับ อ่า medium แค่สอง เบสสองนะครับ reverb สี่ volume เราปรับอยู่ที่เจ็ดครับ contour สองครับ gain แค่สองเองนะครับเอาจะไล่นะนี่ treble กับ Presence ได้ยินแล้วนะครับ Presence มันจะมีผลแค่เล็กน้อยตอนเปิด treble เยอะๆเท่านั้นเองนะครับถ้าเปิด treble น้อยๆจะไม่ค่อยได้ยินนะครับอ่าเปิด treble เยอะๆนะครับอย่างนี้นะครับถ้าเราปิด Presence ปุ๊บมันจะหนาอุ้มๆขึ้นมาเอามาอีกทีให้ดีนะชัด เปิด Presence ก่อนนะครับ แรงมากเกินไป iPhone จะแตกครับ อัดไม่ได้ ถ้าปิดหมดมันจะอ้วนๆบูอ้วนๆนะครับ ปิด treble ให้ฟังครับ ปรับไปทางไหนก็ดีอะเล่นกับกีตาร์ทรง Strat ยิ่งดีอะเลยครับ เปิด treble นะครับ พอ treble มา ก็ยังอิ่มชัดเหมือนเดิม มันไม่ได้บางอะ พอเล่นแล้วอารมณ์มันพาไปอีกแล้ว เดี๋ยวยาวอีก นะครับ treble นะเราเปิดสุดนะครับ เสียงดีมาก treble ที่ปิด preset เห็นไหมครับมันจะอ้วนๆอย่างนี้ พอเราเปิด preset ปุ๊บเสียงลึกๆจะหายไปแล้วมากินเสียงตรงปลายแทน เวลาเราเน้นลงไปเนี่ย pick มันจะแบบตัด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 มันจะออกตรงนี้ครับมันจะไม่ได้ให้ผลแบบได้ยินชัดเวอร์นะครับแต่มันจะได้ยินแค่ปลายเสียงเนี่ยเยี่ยมครับ เห็นไหมมันจะต๊อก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 เสียง low จะหาย พอกิลเบิร์ตชอบใช้ preset เยอะๆนะครับไว้ปั่นถ้าเราปิดนะครับมันจะเสียงนวลๆตรงหัว โอเคสองปุ่มนี้ใช้คู่กันนะครับมาดูมิ เสียงกลางครับ middle นะครับ จะลึกๆ เปิดมาที่ห้าครับ ใหญ่บ่มเลย เปิดหมดครับใหญ่บัลล่ม ไม่ต้องเปิดเบสเลยใหญ่จนบ้านจะระเบิด นะครับ gain อันนี้เราลองปิด gain ดูปิด gain ได้ด้วยนะครับถ้าเราอยู่ในโหมดเสียง clean เราสามารถเปิด volume pure ๆได้ปิด gain เป็นศูนย์เลยได้นะครับ แต่มันจะเบาหน่อย เปิดสักนิดหนึ่งดีกว่าครับให้มันขับขับพลังออกมา ดังมาก อ่า medium ใช้ได้ดีนะครับปุ่มเสียงกลาง เปิดแค่นี้ก็พออ่าให้ฟังเบสนะครับเบสปิดหมด อ่าเพิ่ม volume ไม่ต้องมีเบสมันก็อิ่มอยู่แล้วนะมันอิ่มด้วยเสียงกลางอยู่แล้วครับเสียงกลางมันย่านมันครอบคลุมไปถึงย่านเบสนิดๆด้วย เปิดเบสครับ มันล่มเลย ผมผมคิดว่า iPhone รับไม่ได้แล้วย่านนี้ใหญ่มากครับ เปิดจนหมดนี้ iPhone อัดไม่ได้แล้วครับ ไม่น่าเชื่อมันจะย่านเบสมันจะใหญ่ได้ขนาดนี้ยังกับแอมเบสเลยครับยังกับแอมใหญ่มหึมาเลยดอกลำโพงนิดเดียวครับ ก็ไม่นิดนะก็กลางๆครับ เอาละปิด reverb ให้ดูครับ เปิด volume อยู่แปดนะครับเพราะเราเปิด gain แค่เบอร์หนึ่งนะครับ ใหญ่เบ้อเริ่มเลยเปิด reverb ห้าครับ reverb ใช้ได้ยอดเยี่ยมนะครับเวลาขนส่งไปแล้วมันอาจจะกระเทือนนะครับถ้าไปถึงบ้าน ของผู้รับแล้วถ้าเกิด reverb ไม่ติดอย่าเพิ่งตกใจนะครับให้เช็คที่ราง reverb เช็คดูบางทีแค่สายไฟมันหลุดรูแจ็คมันหลุดออกเพราะการกระเทือนการโยนอะไรอย่างเงี้ยครับ แก้ไม่ยากนะครับ เปิดจนสุด reverb ครับ ก้องสุดๆ ขอแค่ที่ selector สายเพี้ยน เอาล่ะเปิด reverb ต้องปรับใสๆหน่อยปรับใสๆหน่อย สายเพี้ยนนะ สายไม่ได้นวดนะครับหยิบมาจากห้องเก็บของ ลองเล่นคันทรีดูสิครับ ยอดเยี่ยมครับ เอาล่ะทีนี้มาเช็คภาค contour ให้ฟังนะครับ ถ้าเปิด medium เยอะมันจะดังมากนะเปิดเบสเยอะมันก็จะดังมากขึ้นไปนะครับ volume เนี่ยไม่ต้องกลัวมันชดเชยด้วย อี คิว ด้วย บนล่มเลย เนี่ยนัดดูนะตอนนี้ก็คือ presence เจ็ด เจ็ดแล้วก็เสียงกลางสี่เบสสี่นะครับปรับตามได้เลยซื้อของกับผมผมสอนปรับหมดด้วย นะครับถ้าเราปรับ contour มาเนี่ยเยอะๆมันจะ deep ลงไปมันจะลดความอ้วนลง แต่จะคมกริบเลย ระเบิด นี่ volume อยู่เบอร์เจ็ดเบอร์แปด <coughs> จะเป็น Fender แบบคมๆอ่ะ ลองปรับ reverb สุดดูไหมล่ะ treble สุด presence สุด เล่นพวก The Avenger The Shadow ได้สบายแต่เสียงมันหนามากเลยเนาะเสียงดีมากครับนะครับ control ใช้งานได้ดีนะครับเห็นไหมครับ ตรงนี้ก็จะอ้วนๆนะฮะปรับได้หมด เอาละทีนี้มาลองเสียง gain จะลด volume นะครับเพราะเปิดเสียง gain เยอะมันจะดังมาก เสียง gain เบอร์สี่ครับเสียงดีนะ เสียงแตกใบนี้ปกติ Fender เสียงแตกมันจะไม่ค่อยไม่ค่อย heavy นะใบนี้เสียงดีเออรุ่นนี้เสียงดี เอาละเราก็ลดแล้ว เพราะว่าตอนนี้ treble กับ presence เปิดสุดอยู่นะครับ เอาแค่นี้ก็พอ อยากได้อ้วนๆนะครับ เปิด treble น้อยๆ แต่เปิด presence เยอะก็ได้ครับ เปิด volume เยอะ ลองดูครับเปิด volume เยอะหน่อย เพราะว่าเราเปิด gain น้อย เอาล่ะประมาณนี้ผมเล่น เบสยังเยอะไปเบสปิดเลย เปิด presence เยอะๆ เปิด treble แค่ไม่ถึงสามแต่เปิด presence เจ็ดละขนาดนี้ก็ได้ หรือจะเอาแหลมอีกหน่อยนึงก็ได้ เปิดเพิ่ม reverb หน่อย ลดเบสลดเสียงกลางมันใหญ่จริงๆ เหลือเฟือ เปิดแค่เบอร์สามก็อ้วนแล้วไม่ต้องเปิดเยอะเลย อีกนิดนึง gain แค่เบอร์สามพอแล้ว สุดยอดครับ จะลองเปิดเสียงแตกสุดให้ฟังนะครับ แอมทุกใบในโลกใบนี้ถ้าเปิดเสียงแตกสุดมันก็จะ bad อยู่แล้วนะครับ เราลองฟังดู อันนี้โอเคนะ เป็นเสียง fuzz นะครับ เอาไว้เล่นพวกแนวเสียง fuzz อะ Dry State ก็ได้ครับ เปิดใหญ่ๆหน่อย ขนาดปิดเบสศูนย์นะอย่างใหญ่บัลเริ่มเลยเบสไม่จำเป็นต้องเปิดทุกครั้งนะครับ แอมบางใบที่เบสมันอิ่มอยู่แล้วไม่จำเป็นต้องเปิดเยอะนะครับ เล่น Dry State ครับ เอาแล้วมีหน่อยไหม เสียงแตกสุดนะครับ เอาไว้เล่นแนวเพลงเก่าๆดีกันนะรักด้าแบบพวก Black Sabbath นะครับ เดี๋ยวลองดูสิครับผมไม่เคยแกะเพลงนี้นะครับแต่ว่าเมโลดี้ดาดาดูดับนะครับ ถ้าเราลด volume ที่กีตาร์หน่อยหนึ่งเราเล่น กับเสียงแตกสุดเลยก็จะออกมา อันนี้ลองเปิด contour ไปที่หกสิครับ contour เปิดมากๆหน่อย ได้หลาย sound คล้ายๆ Marshall นะครับต้องปิด reverb เสียงสายกีตาร์เพี้ยนนะ นี่เปิดตรงนั้นเยอะนะครับ เหมือน fuzz นะ ตั้งสาย ตัวกีตาร์ตัวนี้ยังไม่เคยออกมาเล่นเลยนะครับ อ่ามันพวกยุคเก่าๆ Hendrix เหมือนกันนะ ลองดูสิ เปิด volume กีตาร์สุดนะครับให้มัน bad bad หน่อย ไม่เลวทำได้ดีครับทำได้หลายแนวครับ ในในในเสียงแตกสุดแบบเดิมเนี่ยถ้าเราเปิด volume กีตาร์แค่ไม่สุดนะครับแล้วเราลองคุมด้วย dynamic มือนะครับ dynamic นะ เราอาจจะได้ sound ที่แบบ เสียง fuzz แบบเพราะๆนะครับ เอาล่ะยอดเยี่ยมขอบคุณมากครับเดี๋ยวอีกสักครู่ผมแพ็คให้เลยนะครับขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณมากนะครับนัทเอาละครับยังเหลืออีกสองใบนะครับมีรุ่นนี้เหลืออีกใบนะครับด้านบนสภาพดีเหมือนกันครับ นี่ครับอยู่ด้านบนนู้นนะครับสนใจติดต่อทักมาได้เลยครับ